กลับมาอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้อัดคลิปทุกวันนะคะ ว่างนะคะ ไม่ได้ว่างหรอกที่จริงอะโอ้โหแค่คุยกับลูกค้าก็หมดเวลาละ แต่วันนี้นะคะ ขอมาพูดถึงตัว อี อี แล้วกันเมื่อวานน้องเอมมี่เนาะเขาก็ลงคลิปไปแล้ว แต่นางเป็นคนขาวแล้วนางก็ใช้ตัวสีชมพูใช่ปะซึ่งพี่พลอยก็เข้าใจสำหรับลูกค้าที่ผิวเหมือนดิฉันอ่าเรียกว่าผิวสีน้ำผึ้งแล้วกัน หรือถ้าบ้านดิฉันเรียกแบบหยาบๆเลยว่าดำนะ โอเคปะแล้วเดี๋ยวขอแนะนำก่อน ชอบเอาขาขึ้นมาชัน ก่อนที่คุณจะไปทาใช่ไหมนี่ ช่วงนี้ขอเลยนะ Bella Kiss เท่านั้น แบรนด์อื่นนะคะ พี่พลอยบอกเลยว่าไม่ได้ร่วมโปรอะไรกับเขาเลยนะคะ มีของเอ่อไม่บอกแล้วก็อ่ะคลิปนี้ของ Bella Kiss ล้วนๆนะ อ่ะ นี่นะคะ ก่อนนี่ใช้จริงเห็นปะเฮ้ย มันก็ลงไปขนาดเนี้ย จากที่เป็นคนที่ไม่ชอบทาครีม แต่ตัวนี้มันซึมเร็วจริงนะคะ ก็ดูดิน่าเกลียดมาก เป็นติ่งออกมาอย่างเงี้ยใช้จริงเห็นปะเออสองสูตรนี้ ถ้าซื้อคู่อย่างนี้เจ็ดร้อยซื้อสามขวด หนึ่งพัน ส่งฟรี อี เอ็ม เอส อยู่เดือนนี้ยังส่งฟรี อี เอ็ม เอส อยู่นะจ๊ะ ซื้อขวดเดียว สามร้อยเก้าสิบ นะคะ ซื้อคู่ก็ถูกไปอีก ซื้อสามขวดก็ถูกไปอีก โอเค ก่อนที่พออาบน้ำเสร็จใช่ปะก่อนที่จะทาเอ่อ อี อี ครีมนะคะ คุณก็ใช้ body lotion ก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รอแป๊บหนึ่งที่จริงมันซึมเร็ว ก็รอสักประมาณ สองสาม นาที เดี๋ยวมันก็ซึมหมดแล้วเนี่ยฉันทาไปแล้วที่จริงอ่ะ เอาจะให้ทาให้ดูใหม่ก็ได้เมื่อกี้ใช้สีชมพูนะคะ คือทาไปแล้วนะ แต่ที่จริงฉันใช้สองปืดปืดปืดอย่างนี้ แต่อันนี้เราก็ใช้แค่นี้พอเปลืองเข้าใจปะเออถึงจะขายเองก็เหอะเปลืองเปลือง แต่ที่จริงนะคะ ถ้าคนอยากจะผิวดีนะคะ เขาจะไม่ห่วงเปลืองกันนะคะ ส่วนฉันนะคะ ขี้งกนะคะ ขี้เหนียว เนี่ย ก็ประมาณอย่างนี้เนาะ ปืดปืดปืดไป สักประมาณแป๊บหนึ่งอะเออ แล้วคุณก็คุณจะรู้สึกแบบฉ่ำๆผิวละ มันก็กำลังซึมอยู่นะ ให้โอกาสครีมเขาได้ลงผิวบ้างนะคะ ไม่ใช่โอ้โหปึ๊บปะเฮ้ยพี่ไม่เห็นลงผิวเลย เฮ้ย ใจเย็นนิดนึงนะคะ อ่ะ ต่อไปมาแนะนำเอ่อ อี อี ครีม นะคะ อี อี ครีม อ่ะ พูดเลยว่ามันก็คือเสมือนกับว่าเป็น บี บี ซี ซี อะไรเหล่านั้น แต่ตัวนี้ที่เวลาทาลงไปที่ผิวแล้วนะคะ เขาจะแตกตัวเป็นน้ำและถึงจะซึมลงผิว เออมันจะไม่ติดขน ไม่เป็นคราบ โดนน้ำก็ไม่เป็นคราบ แต่ไม่ได้หมายความว่าพอเอ่อทาปุ๊บ เอาน้ำมาราดแล้วถูถูถู เห็นไหมพี่มันเป็นคราบ เฮ้ยแก เฮ้ยมึง เขาจะนิดนึงปะเฮ้ย มันไม่ใช่ขนาดแบบคุณจะต้องทดลองขนาดนั้นนะนะ รอให้มันซึมลงผิวสักแป๊บหนึ่งแล้วเราออกไปข้างนอกเดี๋ยวมันก็ มันก็จะปรับสีไปกับผิวเราอะนะ เคยใช้ไหมคะพวกซีซีอะไรพวกนั้นอะดิฉันเคยใช้แต่ว่าถามว่าดิฉันชอบไหมดิฉันก็ไม่ค่อยได้ชอบเท่าไหร่ แต่วันนี้จำเป็นต้องทำเพราะลูกค้าถามมาเยอะมาก พี่หนูผิวสีน้ำผึ้งหนูไม่ได้ขาวมากหนูจะใช้สีอะไรอย่างนี้อย่างนี้ แนะนำก่อนว่ามีสี่สีนะคะ มีอะไรบ้างอะทางนี้สีเหลืองนะคะ เหมาะกับผิวขาวผิวขาว เอาเดี๋ยวแยกประเภทก่อนนะ คนขาว อิจฉาเนาะแหมเกิดมาขาวเล่นจะอยากขาวขึ้นไปอีก เฮ้ยอารมณ์เสีย ไอเราหรือดำนะหาอะไรที่มันจะทำให้ขาวก็ หลอกค่ะวอกค่ะนะ อ่ะ แยกนะคะเหลืองกับชมพูเหมาะสำหรับคนที่มีผิวขาว จะขาวเหลืองขาวชมพูก็ตามนะคะนี่เอาสองสีนี้ไปและคนที่มีผิวคล้ำสวยๆนะผิวคล้ำผิวแทนผิวสีน้ำผึ้งผิวไม่ขาวมาก เออดำอ่ะเอาอย่างนี้ละกันนี่นะคะสีเขียวและสีเบจนะคะสีเบจก็จะออกแบบว่าเข้าใจคำว่าเบจไหมคะออกจะแบบว่าโทนน้ำตาลเป็น earth tone จะแบบว่าน้ำตาลครีมครีมอะไรอย่างนั้นแต่เนื่องด้วยดิฉันเกิดมาแล้วก็ดำคล้ำนะคะสองสีนี้นะคะตัดออกไปจากชีวิตเลยค่ะสีชมพูสีสีเหลืองนะคะใครขาวก็เลือกอันนี้นะจ๊ะพี่พลอยทำรูปลงมาอยู่ข้างล่างคลิปละไปดูกันนะว่าแบบ ช่วยอะไรปรับสภาพผิวหรือทำให้ผิวขาวทำให้ผิวเนียนแต่ดิฉันจะมาขอพูดถึงสองตัวนี้ก่อนน้องเอมี่ไม่ได้รีวิวไว้นะคะแต่ดิฉันเหมาะกับการรีวิวสองตัวนี้มากเนื่องจากดำโอเคปะ พูดย้ำอยู่นั่นนะชาติหน้าฉันใดนะโอ้โหขอให้ขาวเป็นหยวกกล้วยเป็นอมชมพูเล็กๆนี่ วันนี้เลือกสองสีนี้จะทาให้ดูทั้งสองสีสองข้างเอ้ย ยังไงดีอะปาดเอาไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้ขอสีเดียวก่อน ขอเป็นสี เบจละกันเพราะว่าดิฉันไม่ได้ไปเล่นสงกรานต์นะคุณนะสีเขียวไว้ก่อนนะไม่คือออกไปรอบนี้ไม่ได้เล่นสงกรานต์แกะกันเลยนะคะสดๆร้อนๆนะคะ ขายของอย่ากลัวเปลืองนะคะยกเว้นใช้เองนะคะ อ่ะ นี่นะคะแกะปุ๊บเปิดฝาปุ๊บขอดมก่อน เฮ้ย เฮ้ยเพิ่งรู้ว่าเป็นกลิ่นช็อกโกแลตนี่ไงเขาจะมีชื่ออยู่เป็น white chocolate ปิดก่อน เห็นปะ white chocolate แล้วข้างในครีมเป็นกลิ่นช็อกโกแลตตัวสีเขียวเป็น white cupcake กลิ่นก็น่าจะเป็นคัพเค้กนะคะอ๋อนี่เป็นสิ่งใหม่ที่ฉันไม่รู้เลยนะคะเนี่ย เอ่อ white sweet candy น่าจะเป็นแบบว่าหวานๆฟรุ้งฟริ้งสีชมพูเหมือนกับตัวตัวครีมหรือเปล่าไม่แน่ใจและตัว white อะไรวะเนี่ย vanilla cream สีเหลืองนี้นะคะก็คงจะเป็นกลิ่นวานิลาดิฉันว่าเอามาเข้าเรื่องกันเลยก่อนที่คลิปมันจะยาวไปมากกว่านี้ เมื่อวานดิฉันเห็นน้องเอมมี่ทำบอกเลยนะคะพี่พลอยไม่เคยนะคะทา อี อี ซี ซี นะเคยทาให้เพื่อนทาให้ทีละออกงานนะคะก็เลยไม่รู้ว่าความจริงทำยังไงแต่ดิฉันเห็นเห็นนางทำนางคงทำบ่อยนางตบๆนี้เว้ย ที่ฉันเห็นนะ เอออย่าเยอะมาก อ่ะโดยประมาณนี้นะ ปิด ช็อกโกแลตจริงๆว่ะนะคะเอานะ เห็นเขาทำเอาแค่แขนช่วงล่างก่อน ตบตบเราจะรู้สึกเหมือนฉ่ำๆน้ำ เออนี่คือความจริง เดี๋ยวจะให้เทียบระหว่างตรงนี้กับตรงนี้โอเคปะอ่ะ มันไม่เฮ้ยมันกลืนว่ะ มันไม่ได้แบบอุบาทชาติชั่วมากมายอ่ะ คือมันมันไม่ได้ไม่ใช่อุบาทอย่างนั้นหมายถึงว่า มันไม่ได้หลอกนะคะ ในกล้องมันเหมือนหลอกแต่จริงๆแล้วคือไม่ นี่ เห็นปะไม่ได้หลอกมาก เฮ้ยอย่างนั้นไม่เห็นชัด นี่ เห็นปะอันนี้จะขาวเนียนขึ้นมา อ่ะ อันนี้ผิวเขียๆของดิฉันก็จะเป็นอย่างนี้นะ เออ นี่คือความต่าง แต่ว่าเฮ้ยบางคนบอกว่า พี่ทำไมมันยังไม่ขาวมาเอาตบไปอีกสิคะคุณคะสงกรานต์มีปีละครั้งนะคะ ใช้ให้หมดไปเลยค่ะ แต่หน้าร้อนนะคะ เอส พี เอฟ แปดสิบ นะคะ หน้าร้อนคุณก็เผื่อๆไว้บ้างนะคะ เดี๋ยววันไหนเกิดแบบว่าแดดนะคะ สูงถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียสขึ้นมานะคะ คุณจะต้องใช้สิ่งนี้ในการชโลมผิวนะคะ อ่ะ เฮ้ย ไม่ติดขนจริงๆ คือในกล้องมันจะไม่เห็นหรอก เอาปะล่ะ เพราะว่ากล้องดิฉันมันเกรียน กล้องดิฉันมันเป็น iPad กันเกรียน ผิวเนียนกันไป อ่ะ พอแล้วดิฉันต้องการความขาวแค่นี้นะคะ กลิ่นช็อกโกแลตว่ะ เฮ้ย เจ็ดนาทีเข้าไปแล้ว อืม โอเคปะ ประมาณนี้ ไม่ได้หลอกมาก ก็เท่าๆกับผิวหน้าดิฉัน ซึ่งแขนดิฉันเนี่ยดำมากข้อส่งข้อศอกเนี่ยนะคะ เด็กบ้านนอกนะคะ เออ เนี่ยเกลี่ยๆ เฮ้ย มันแบบ มันนุ่มอ่ะ เฮ้ย มันดีอ่ะ เดี๋ยวใช้อีกข้างหนึ่งเลย อันนี้คือความแตกต่างนะจ๊ะ มาบอกแค่นี้ ตัวที่ดิฉันใช้คือ ช็อกโกแลต อะไรวะ white chocolate นะคะ ตัว อี อี สี base นะคะ ได้สิ่งนี้ออกมา โอเคปะ ชัดนะ ไปแล้วนะ เดี๋ยวออกไปส่งของให้ตัวแทนก่อนนะคะ โอเคนะคะ เกลี่ยนิดเดียวไปเลย ไม่ติดขน บอกเลย เห็นปะ อืม ไปแล้ว bye bye สั่งเข้ามาได้ก่อนที่ของจะหมด ส่งอีกที ขอแก้นะ ส่งอีกทีคือวันอังคาร เนื่องจากปนปิดนะคะ คุณจะได้รับของ ถ้าส่งวันอังคารคุณจะได้รับของภายในวันศุกร์แน่นอน ก่อนแน่นอน ก่อนสงกรานต์แน่นอน แต่ว่าถ้าบางคนก็ไม่ซีเรียสอะค่ะ พี่หนูจะใช้ตลอด ก็แล้วแต่เนี่ยคุณเห็นความแตกต่างของดิฉันปะ เออ อยู่ดีก็ขาวอะ แต่ว่าเอาจริงๆผิวที่มองเห็นตรงตรงหน้าอย่างนี้นะ ไม่ได้ขาววอกเหมือนในกล้องนะ มันดีอะ ชัดนะ เออ โอเคนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย